ไม่สมควรที่จะใช้ สมควรที่จะใช้คืออะไร คือปัจจุบันทำดีที่สุด ปัจจุบันทำดีที่สุดนี่สมควรที่จะใช้ ดีแบบไหน เรามีพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุพระองค์เดียวคือพระพุทธเจ้า เรานำหลักสอนนั้นมานำหลักคำสอนนั้นมาเพื่อปฏิบัติ นั่นแหละลูกดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าดีตามใจของตัวเอง ตามหมู่ตามคณะตามประเพณี แต่ดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่แน่ใจตายใจเพราะเหตุผลสมบูรณ์ ถ้าเหตุผลไม่สมบูรณ์เราก็ไม่แน่ใจตายใจ ก็ไปถือเปรตถือผีถือพญาครุฑพญานาค พระพิฆนงคเนศ กุมารทองกุมารทองนางกวักนางไกว ไหว้ศาลต่อไป ไหว้เปรตไหว้ผีต่อไป พุทธศาสนาสอนให้พวกเราเป็นตัวของเราเองนะลูกนะ สอนให้พวกเรารู้กาลเทศะ เหตุผลต้องเพียงพอ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเป็นอาจารย์ของผีให้ได้ อย่าให้ผีหรือสัตว์เดรัจฉาน มันเป็นอาจารย์เรา ฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองให้มีสติกำลังปัญญาเป็นอาจารย์ตัวเองให้ได้ พระพุทธเจ้าจึงจะยกย่องสรรเสริญ ถ้าไม่สามารถเป็นอาจารย์ตัวเองได้ผู้นั้นพระพุทธเจ้าไม่ยกย่องสรรเสริญ ถือว่าต้องเวียนว่ายตายเกิดพบแล้วพบเล่าประมาณไม่ได้ ปีเก่ามันก็เท่าเก่าปีใหม่มันก็เหมือนเดิม เพราะไม่พัฒนาตัวเอง นั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง ทำลายสิ่งที่เลวร้ายต่างๆให้สูญสิ้น สิ่งที่เลวร้ายอยู่ที่ไหน ภายในด้วยและภายนอกด้วย ภายในคือการนับถือที่ผิด ภายในคือความคิดที่ผิด ภายในคือการใช้สติใช้กำลังปัญญาที่ผิดที่นอกลู่นอกทางนอกหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าภายนอกคือการกราบไหว้บวงสรวงเซ่นไหว้ในสิ่งที่ผิดเป็นเดรัจฉานวิชา พวกนี้ไม่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าสมควรจะทิ้งสลูกในช่วงที่